แม่ได้ยินเสียงกริ่ง มีใครมาเหรอลูก
เสียงข้างบ้านนะคะไม่ใช่บ้านเราหรอกค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะแม่ คุณมาที่นี่อีกทำไม ที่ฉันพิมพ์ไปยังไม่ชัดพอหรือไง
ชัด แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเลิกยุ่งกัน
คุณก็รู้เรื่องฉันหมดแล้วนี่
<laughs> รู้แล้วไงอ่ะ ผมไม่เชื่ออะไรเรื่องอะไรพวกนั้นหรอก
คุณอย่าทำให้ทุกอย่างมันยากไปกว่านี้เลยได้ไหม
คุณ ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าชีวิตผมมันไม่เคยมีอะไรง่ายเลย ไอ้เรื่องที่คุณว่าหนักอ่ะผมก็เคยเจอมาเหมือนกัน
แต่ก็ไม่มีใครอยากให้คุณกับฉันเข้าใกล้กันหรอกนะ
คุณล่ะ คุณรู้สึกยังไง สิ่งเดียวที่ผมสนใจก็คือความรู้สึกของคุณ แล้ว ถ้าผมไม่ได้คิดไปเองเนี่ย ผมก็เชื่อว่าคุณเองก็ต้องรู้สึกอะไรกับผมบ้าง คุณเลิกสนใจคนอื่น เลิกสนใจโชคชะตา และหันมาสนใจแค่หัวใจตัวเองสักครั้งนะ
อะไรอ่ะ
สิ่งนี้ มันเป็นเครื่องหมายของการต่อสู้ ผมอยากให้คุณเก็บเอาไว้ บางทีมันอาจจะช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สู้อยู่ตัวคนเดียวไง แต่มีผมที่กำลังสู้ไปกับคุณด้วย เดี๋ยวผมต้องรีบไปละ ขอยืมมือถือคุณหน่อยได้ไหม
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ผมอุตส่าห์เอาสายดำผมให้คุณเลยนะ คุณก็ต้องมีอะไรตอบแทนผมบ้างสิ ปลดล็อกให้หน่อย เดี๋ยวผมต้องไปแล้วล่ะ กลัวเจอแม่คุณอะ ก่อนมานี่ผมขับรถมาเซอร์เวย์ดูรอบนึงละ เห็นว่ารถไม่อยู่ก็เลยกล้าแวะมาหา
แม่มีอะไรเหรอคะ
มุกก็แหละมีอะไรหรือเปล่า แม่เห็นวันนี้มุกดูสบายใจขึ้นนะ
อ๋อ สงสัยเมื่อคืนมุกคงหลับสนิทมั้งคะ
อืม ดูก็รู้ว่าหลับสนิทสนิทมาก แต่ หลับสนิทยังไงไม่รู้แต่ในมือกำอะไรไว้แน่นเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
ก็ ตอนลูกนอนอ่ะแต่ว่าในมือเนี่ยกำผ้าสีดำๆไว้แน่นเลยอ่ะ
อ๋อ ผ้าคาดเอวจะเอามาไว้ผูกกับเดสนะคะ พอดีว่ามุกจะเอาไปรีดแต่ว่าเผลอหลับไปก่อนนะคะ
อ๋อ อ่ะวันนี้แม่อยู่งั้นเดี๋ยวแม่รีดให้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ มุกไม่ได้รีบใช้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่แก้ม
มุก ฉันขอโทษนะ ที่เมื่อวานพูดจาไม่ดีใส่แก
ช่างมันเถอะ ฉันมาคิดคิดดูแล้ว จริงๆแกก็พูดถูกอะ ฉันควรเผชิญกับความจริง ไม่ใช่เจออะไรนิดอะไรหน่อยก็เอาแต่หนีปัญหา จนแกต้องมาคอยโกหกแทนฉันตลอด
อืม แต่เรื่องที่แกบอกว่าฉันไม่ควรไปบอกนานา ฉันไม่ได้พูดนะ คนที่รู้เรื่องแกจากปากฉันเนี่ยก็มีแต่พี่ตะวันเท่านั้นแหละ ที่ฉันบอกเขาอะ เพราะฉันไม่อยากให้เขายุ่งวุ่นวายกับแก แล้วก็ไม่อยากให้แกรู้สึกลำบากใจด้วยอะ แต่บอกไปตอนนี้ก็เท่านั้นแหละ เขาไม่เชื่อฉันหรอก ต่อไปเนี้ย แกคงต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของแกเองแล้วนะ นี่แก ฉันหิวจนจะกินยีราฟไปทั้งตัวแล้วเนี่ย รู้ปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
พักเรียนครับ
เนี่ย
กำลังจะไปทานข้าวที่โรงอาหารค่ะ แล้วทำไมเมื่อเช้าแกไม่หาอะไรรองท้องมาก่อนอะ
คือ ฉัน กินไม่ลงอ่ะ มัวแต่เครียดเรื่องที่พูดจาไม่ได้ใส่แกะเมื่อวานอ่ะ นี่ถ้ายังไม่เคลียร์กันนะฉันว่าฉันได้ผอมตายแน่ๆ
เวอร์นะฉันเห็นช่วงที่แกเคสเยอะมากๆแกยังไม่กินอะไรทั้งวันยังอยู่ได้เลย
ก็มันไม่เหมือนกันอันนั้นน่ะมันอดเพราะหน้าที่แต่ครั้งเนี้ยฉันรู้สึกเหมือนตรอมใจอ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าเธอยังเป็นพยาบาลอยู่นะแถมยังดูมีความสุขดีด้วย เสียดายนะที่ลูกชายของฉันนะไม่ได้มีโอกาสมีความสุขเหมือนกับเธอ